คะ
คุณม่อนครับสวัสดีครับ
<coughs> โทษทีอ่ะ เป็นไงคะ
ครับ
ลุย
สัญญาณกราฟไม่ค่อยดีครับ
มีเวลาลุย
สัญญาณเซ็ตไม่ค่อยดีนะครับลุยระวังนิดนึงนะครับ
<laughs> สัญญาณเซ็ตไม่ดีแล้ว
ครับสัญญาณเซ็ตไม่ค่อยดีนะครับจริงๆอันนี้
<laughs> ไม่ดียังไงคะพี่เด็กแนว
ถ้าเราดูกราฟแท่งเทียนเนี่ยนะครับกราฟแท่งเทียนตอนนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยมันเป็นรูปแบบ
เสียวเว้ย
ถ้าเราเรียกแบบภาษาแท่งเทียนเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆ evening star นะครับเป็นในเชิงลบนะครับวัน
อ๋อ Evening Star
นี้ก็เป็นลบต่อเนื่อง
โอ
นะฮะเป็นลบต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยสัญญาณแบบนี้มันจะเกิดยืนยันว่าพรุ่งนี้ลงต่อนะครับต้องระวังนิดนึง
้ จ้ะสอง จ้ะ
เพลามือหน่อยหนึ่ง
เผาเผามือหน่อย
นะครับแล้วก็เพลามือหน่อยหนึ่งแนวการทดสอบอาจจะลงมาใกล้
ค่ะ
1,400 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็หุ้นที่ติดไม้ติดมือกันไปตอนนี้ก็พยายามลดน้ำหนักสลับตัวออกมานะครับบางตัวที่มีแรงขายเยอะๆให้เปลี่ยนออกมา
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ลดปริมาณหน่อย นะฮะ
จัดไปแล้วเมื่อกี้ เอาตายละให้ลดปริมาณ
จัดไปแล้วใช่ไหม
<laughs> อ่ะ
ตอนเย็นนี้เลือกหุ้นยากนิดนึงเพราะตลาดมันแดงอยู่นะครับแต่ก็สำหรับคนที่ใจกล้าเท่านั้นนะครับเป็นหุ้นตัวที่
ค่ะ ค่ะ
เคยให้ไปเมื่อสักวีคที่แล้ววันนี้กลับมานะเมื่อเช้าลงแรงตอนนี้เริ่มมีแรงดีดตัวขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ให้เป็นตัว TMC นะครับ
TMC
TMC ถ้าก็ถูกไหมฮะ
2.98 บาทเนาะ
ใช่แต่ว่าจะให้เป็นตัว Warrant แทน
อ๋อฮะ
เป็น TMC Warrant 1 ตัวนี้
อ๋อ
อัตราแบ่งสภาพ1ต่อ1ต่อ1ที่บาท50นะครับเทียบแล้วราคาจะถูกกว่าแม่ครับ
ค่ะ
นะฮะให้เป็นตัว Warrant พอนะครับเพราะว่าราคาถูกกว่าแม่แล้วตัวแม่เองเนี่ยผลประกอบการไตรมาส 2ที่นักวิเคราะห์เราไปคุยมา แรงครับ ไตรมาส 2แรงครับเพราะฉะนั้นถ้าดูตามนี้ตัวลูกจะได้เปรียบเพราะตัวลูก under value กว่าแม่
ค่ะ
แต่ให้เปลี่ยนเป็นตัว TMC Warrant 1แทน แนวต้านเอาไปที่ไฮเดิมไว้ก่อนนะครับดูแนวจิตวิทยาไว้ที่
ค่ะ
1.50 ไว้ก่อน นะครับตรงนี้ 1.42 นะครับ เดี๋ยวนะโทษนะครับขอดูแนวต้านนิดนึงตามกราฟนะครับ
ค่ะ
โอเค 1.50 นะครับ
ค่ะ
แนวหลุดนะครับถ้าเกิดหลุด 1.38 นะครับตอนนี้จะให้กรอบแคบลงนิดนึงนะครับเพราะตลาดมัน โดยรวมตลาดมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ นั้นการเล่นหุ้นตอนนี้ขอให้มีกรอบระมัดระวังไว้ด้วยครับ
จ้า
นะครับวันนี้เป็น TMC Warrant 1 TMC Warrant 1 ครับผม
ตาย จัดไป <laughs> ค่ะพี่ขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็พี่เด็ก